สวัสดีค่ะ แม่ลูกฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะแม่ลูกฟาร์มก็จะพามาดูหญ้าหวานนะคะ นี่คือกอของหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานเนี่ยนะคะ นอกจากจะใช้ในการผสมกับอาหารนะคะ เป็นอาหารหลักของ สัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถเอามาเป็นอาหารว่างได้นะคะ ก็ให้ตอนเที่ยงๆนะคะ สำหรับใครที่เลี้ยงไก่ด้วยอาหารสำเร็จรูปนะคะ ก็สามารถเอามาเป็นอาหารว่างได้นะคะ หรือว่าใครที่เลี้ยงเป็นแบบ อินทรีย์นะคะ ก็เป็นส่วนผสมของอาหารได้นะคะ หรือจะเอามาเป็นอาหารว่างยามบ่ายแบบเราเนี่ยค่ะก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็พาเด็กๆมาให้แบบนี้นะคะ วิธีการเนี่ยก็คือง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้ได้ทั้งต้นเลยแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็สนุกกันมากเลยนะคะ นอกจากจะ ได้ทำความคุ้นเคยกับไก่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นการพาเด็กๆเนี่ย มาฝึกทักษะชีวิตกันด้วยนะคะ หญ้าหวานนะคะก็เป็นหญ้าที่ให้โปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เท่าที่อ่านมานะคะ สามารถใช้ทดแทน พวก อาหารสำเร็จรูปได้นะคะ หรือถ้าเรามีเวลาเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะสับแบบนี้ค่ะ สับเป็นชิ้นเล็กๆ หรือจะใช้เครื่องสับก็ได้ หรือมีดก็ได้นะคะ ให้ไก่นะคะ ไก่ก็จะชอบมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย เห็นชัดๆเลยนะคะ อ่านะคะ แบบนี้คือไก่ก็จะชอบ ชอบเหมือนกันนะคะ บางคนก็ เอาไปผสมอาหารสับแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ผสมอาหารให้ไก่ได้นะคะ วันนี้แม่ลูกฟาร์มก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ